Promise that you'll never be lonely.
เดี๋ยวเช็คเช็คเช็คนึง
แม่กระโดดอย่างเงี้ยกระโดดแบบเป็นบล็อกบล็อกอะได้ กระโดดข้ามบล็อกอะได้
ผมว่าคุณน่าจะผ่านไม่ได้คุณอามนะ ไอ้อามว่ามึงผ่านไม่ได้ มึงมานี่ก่อนนะอามมึงมานี่ก่อน อะไรมึงจะเดินถอยหลังทำเหี้ยมึง มานี่ไงคุณอามครับมานี่มานี่ อะไรอะ
มาแล้ว
game mode adventure กดแล้วเนาะ
มาแล้ว
set spawn point อ่ะคืออะไรอะโอเคมา คุณอามคุณว่าคุณพร้อมไหม
กูต้องกดไหม
ไม่ มันกดให้หมดเลยมันกดให้หมดเลย
พร้อม
มันเป็นได้เดย์พร้อมก็โดดเลย
พร้อม
พร้อมมึงก็โดดก็มึงคิด
พร้อมละพร้อมละมา ไปยัง
ว่ามึงผ่านได้มึงก็ไป อุ้ยกูตก
เป็นพอยต์ไหมเนี่ยไม่ใช่กูตกตายแล้วกูเริ่มใหม่หมดเลยนะ
ตกตามมีแต่พอมี
โช
ว่า
กูเอ้ยกูมีไข่ กูมีไข่ เอ้ยกูมีไข่
อุ้ยอุ้ยกูเกือบตกนะ กูเกือบตกนะ
ที่มันเป็นทองคืออะไร
ทอง checkpoint checkpoint
checkpoint นี่ไง กด checkpoint นี้ใช่ไหม
เออ checkpoint อย่างนั้นอะ มากูว่ามึงน่าจะผ่านมากูว่ามึงเก่งอยู่วะอ่ะ แต่ข้างบนมันยากกูบอกให้กูลองโดดนะ
ถ้าแบบมันไม่กระโดดข้ามบล็อกแบบที่กูไม่ชอบกูก็เล่นได้อะแบบเล่นได้แบบโหดเลยอ่ะมันก็ แต่ถ้ามันกระโดดอย่างนั้นกูไม่ไหวอ่ะ
แล้ว ไอ้ตรงนี้อ่ะบากเลยอ่ะ
อุ้ย โอ้กูตก
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
กูเริ่มใหม่
ขึ้นมา
โอ้
อุ้ยตก อามมึงไม่รู้ใช่ไหมว่ากระโดดยังไงอ่ะ
เก่งพอ
ทำไมมันยากจังวะ
แล้วอ่ะ
เอ้า
กูอยู่ข้างล่างแล้วโชว์
มันต้องขึ้นบนนะอาม
กูอยู่ข้างล่างแล้ว
มึงกระโดดขึ้นมาไหม
ไหวแล้ว
เอ้ยเกือบตกยากอยู่นะ
ก่อน
ก็มึงไม่ผ่าน นั่นแหละ อะไรวะ โอ้ ยากนะ ถึงเปล่าวะไม่ถึงวะ เอาไงดีเนี่ย อ่ะก็มึงไม่ผ่านมึงทีพีมาหากูได้เว้ย
เป็นไง
อาม กูคิดได้บางอย่างออกอะ
ต่อ เฮ้ยเฮ้ย ฮะ ถึงหาแล้ว โอ้
อามอย่าเพิ่งนะอามอย่าเพิ่งกระโดด
ทำไม
ไปไหม
จะคิวไม่น่าโกรธมากกลัว
อืม
เลิฟมัม อะไรวะน่ะ อ๋อลูกมัม
มาอยู่ฝั่งเดียวกัน
มาทำไม
มาอยู่ฝั่งเดียวกันดีกว่า นู่นนู่นนู่นกระโดดนู่นกระโดดไปนู่น อามให้กูไปก่อนได้ปะให้กูไปก่อนปะให้กู
ตกเลยนะ
อามให้กู เออ โอ้ย
โอ้ easy เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยติดหัว
เฮ้ย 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 easy โอ้ย easy เฮ้ยโอ้ลื่น กูลื่น
อาม ไปไงอ่ะ
กูลื่นอะ
อ้าโกตก เฮ้ยเสียว
ไม่
เสียว
โชว์เรื่องใหม่
เสียวเสียวเสียวไอ้หนุ่มมานะ
ไอโชว์กูเรื่องใหม่
มาใหม่ขึ้นมาใหม่
กูเรื่องใหม่ ดึงดึงกูดึงกู อ๋อคือแบบ ผัด เข้าค่ายไปทีละคนนะนะ
เออเข้าไปเรียนคนอ่ะ
นี่กูเอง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 
ก่อนเลย
อันนี้กูผ่านแล้วอุ้ย
อ่ะกูก่อนกูก่อนกูก่อน
ต้องยีดู ผ่านปะ ทีวีมา
ไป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 
กู มัน
อ่ะมาอ่ะ
โอ้ยโอ้โอ้
อ่ะอ่ะเฮ้ยเฮ้ยกูขอ ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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  เนี่ยกูก็ขึ้นได้แต่เมื่อกี้แบบตัวมึงบังเลยขึ้นไม่ได้
อ๋อตัวบัง ไงอะ checkpoint ปะ checkpoint มาเอาไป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  อุ้ยเกือบตก
ดู
ต้องโดนสองบล็อก
ดูดูดูนะดู
อ่าอ่าอ่า
ดูดูดู นี่ไอ้ไง เนี่ย กูเล่นไปเยอะ
ไอ้กูตก
ไม่ไม่ไม่ ทีพีมายัง
โอ
อ๋อทีพีมาดิ
้ เอาทีวีไปดีกว่า นี่
เป็นไง
อามมึงกระโดดใช่ปะ
โดดกระโดดอย่างเงี้ยกูอะได้ไม่
อามมึงกระโดด อามเมื่อกี้มึงกระโดดจากนี่มานี่ใช่ปะกูกระโดดจากนี่มานี่เนี่ย สี่บล็อกสามบล็อกได้ สามสี่บล็อกได้อะกูกระโดด ขึ้นบนใช่ปะ
กูต้องตบมือไหม
ใช่มึงต้องขึ้น
กูต้องตบมืออุ้ย
มึงต้องขึ้น
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยไม่ใช่ PVP
เดี๋ยวแป๊บ หนึ่ง
อามไปขึ้นไปข้างบนอาม จะเปิดมาโคไม่ได้นะ
นี่
จะเปิดมาโคไม่ได้นะไออาร์มไออาร์มเดี๋ยวตก เอาข้างล่างเอาอาม เอาไปข้างล่างลงไปโดดลงไป
กู เฟซ
เป็นไงอ่ะอ๋อนี่ หาทางขึ้นอามหาทางขึ้น
นี่ ลองเรียกเพื่อนกับ
อามนี่อามหาทางขึ้น อามมึงเดินมาเนี่ยวันนี้
นี่ไง
ไม่ใช่มันต้องหาทางขึ้น
มันต้องไปทางนี้ มันได้เหมือนกัน
ยังไงกูขึ้นได้ไงแล้ว
ก็ขึ้นมาแล้ว เว้ย
มึงก็ได้แล้วกูผ่านได้ไงแล้ว โอ้โห
ไม่ครับ
เอ้า
พีไม่หนุ่มน้อย
ตกโง่เฉยตกโง่เฉยเป็นไงอ่ะนี่ กระโดดที่คุณเกลียดอ่ะกระโดดที่
นี่อีกแล้วเหรอ นี่เหรอเฮ้ยอย่างนี้
กระโดดที่คุณเกลียด กระโดดใกล้ๆอาร์มอย่ากระโดดไกลสิ
นี่เป็นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้กูโคตรถนัดอ่ะกระโดดอย่างเงี้ยกูโคตรถนัดอ่ะ
เฮ้ยผมเป็น
เอ้า
เมียตกขึ้นมาขึ้นมาเมียตก
โดดผิดที่ กู
ให้กูไปก่อนนะ
ต้องโดดไปตรงนี้
ถูกแล้ว
อ๋อตรงนี้เหรอ
มาได้สองทาง ไปต่อ
เกือบตาย
ไปต่อ
ตรงนี้
ไปโดดหน้าไป
ตรงนี้
เอ้ยเกือบ
โดดตามมาทำไม เออถูกแล้วถูกแล้วถูก
ถูกแล้ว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  น่าจะไปทางนี้ นี่
นี่ ตรงนี้ตรงนี้
นี่โอ้โห
อ่าได้ละ
เมียตกขึ้นมาแล้ว
อุ้ย
ขึ้นมา มาต่อวะ เข้านี้เหรอ เข้านี้ถูกละ
โดดเป็น
เข้านี้เข้านี้เข้านี้ถูกละ เมียตก
ที่ ไม่ตก
นี่มันเมียตกนี่วะ
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
ดูดูดูความเร็ว
เฮ้ย มิยาโตะ
ความเร็ว
ทำไม
อุ้ย
ไอ้ยามีตก
อุ้ย
ตกคือไง ต้องค่อยๆไปอ่ะตกคู่นี่มีหายเหรอ ไม่น่าตกเลยเมื่อกี้ ไม่น่าตกไม่น่าตกไอ้อาร์มกูตก โห
พี่ว่า
ไปสกายเชียว
เอาพี่น้อง
ไปสกายเลย
นี่ไงดูดูดูพี่เป็นตัวอย่าง
จบแล้วมั้งเนี่ย
ดูดูความเร็ว ดูความเร็วนี่ดูดูความออกใช่ไหมขึ้นไงวะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ขึ้นไงอะโดดไปนู่นเหรอโดดไปนู่นโดดไปนู่น
ข้างหลัง ข้างหลัง ไอ้นู้นมันมีสองฝั่งไงอาม
อ๋อ อ๋อ มองไม่เห็น
กระโดดติดหัวนี่หว่า
ดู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  ดู
เฮ้ยนิดเดียว
ดู ดูดู
ทำไมมึงจะบินเหรอ
ดูดูดูอุ้ยอุ้ย ดูดูดูแม่อุ้ย
นี่ครับดูครับดูครับ
เต็มนะ
มาดิครับคุณอำเอา พักเผื่อวาร์ปมาเชื่อกู
อ๋อ ไม่ได้ดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยของ
มา ขึ้นมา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 
ของนึงวันนึง กินยา speed ได้ป่าวะกินยา speed ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ กูว่ามันกระโดดง่ายกว่าไหม ขึ้นมาคุณอาม คุณอามคุณอามขึ้นมา ต่อไปต่อได้แล้ว
นี่ไง นี่ เป็นไง
แต่ว่า easy ว่ะ easy กันนะฮะมันจบง่ายจบอะ
หาย หายไปไหน
ไหนวะเกมหมดวะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
เอาจบแล้ว